อยากให้ดูสีก่อนเลย สีเทาดำคันนี้สีหล่อมากนะครับ เป็นรถ turn มานะครับราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับชมดูสภาพ ไม่เคยนะ ฝาคาร์บอนไม่เคยใส่นะครับ แก้มสวยด้านข้างตะเข็บต้องเป็นแผ่นแซนด์วิชแบบนี้นะครับ โอ้โห ที่เปิดห้องนี้ที่ผมจะเคยแจ้งตลอดเลยนะว่าถ้าเกิดเปิดปิดบ่อยๆ เจริญยนต์การครับ วันนี้เนี่ยมีกระบะซิ่งซิ่งมานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับ เป็น D-Max ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นตัว แอล ดี เอ สี่ ประตู ตัว Hi-Lander แท้ๆนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด เนาะ เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ เป็นรถ turn มานะครับ ราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับ อยากให้ดูสีก่อนเลย สีเทาดำคันนี้สีหล่อมากนะครับ แล้วคันนี้คุณผู้ชมจะได้หน้าตาใหม่แบบนี้นะครับกระจังในสีโครเมียมไป สอง ชั้นแล้วตัดกับสีดำโลโก้อีซูซุสีแดงหล่อๆแบบนี้ครับ พร้อมกับมีนี่ไฟ daytime คุณผู้ชมครับ สว่างสว่าง แอล อี ดี เลย ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านล่างนะ พร้อมกับตัดหมอกด้านล่าง ด้านข้างที่แจ้งไปครับผมมีของมาให้เล็กน้อยครับ จะได้นะครับผม ที อี สามสิบเจ็ด กับยาง Bridgestone นะครับ ปีที่ได้ไปเนี่ยยางปี ยี่สิบสี่ สะพานยางต่างๆก็ดูได้อยู่ ดอกยางมีอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนยางให้นะ เป็นรถ turn มานะครับ ยังไม่ได้ทำการเก็บงานอะไรเลย มาให้ดูเลยว่าคันนี้สวยจริง ช่วงล่างเดิม สวยๆใสๆเลยคุณผู้ชม พร้อมใช้งานนะครับไฟเลี้ยวมุมมีนะครับ กระจกเป็นพับแบบ manual แต่เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มือเปิดโครเมียมสีสันสวยงาม เป็นตัวยกสูงครับบันไดข้างเดิม คือลงสะดวกแน่นอนนะครับและที่สำคัญดูรถต้องดูโครงสร้างทุกคันคุณผู้ชมครับ กระดูกมูนะครับผมหรือเขาเรียกว่าเป็นเม็ดอาร์คเนาะต้องดูด้านข้างตะเข็บต้องเป็นแผ่นแซนด์วิชแบบนี้นะครับ สีสวยนะครับ ด้านบนให้ดูด้วย เพราะว่าทำไมถึงให้ดูด้านบนนะครับ เพราะว่าบางทีโรงงานเขาผลิตมาใช้หุ่นยนต์ประกอบนะครับ ต้องมีข้างบนต้องดูด้วยนะนะครับ แต่ถ้าถึงถ้าการเกิดอุบัติเหตุด้านบนไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ นี่นอกจากจะโดนตัดต่อตัวถังมานะครับโอเค สวยเบื้องต้นนะครับผมสีเป็นสีเดิมนะครับ ไม่เคยมีการกลับสีหรือเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นครับนะฮะอ่ะล้อหลังล้อโตๆคุณผู้ชมครับอ้วนๆสวยๆเลยขอบ สิบแปด นะครับ ไม่ล้นซุ้มนะครับ พอดีเป๊ะช่วงล่างแชสซีต่างๆนะแชสซีเดิมนี่นะฮะอ่ะผมชอบด้านท้ายของ D-Max อันนี้มากนะครับเพราะว่า แอล อี ดี เลยนะฮะ แอล อี ดี มาเลยพร้อมมีกล้องส่องถอยให้นะจ๊ะนี่มือเปิดเป็นสีโครเมียมครับ liner นี่ liner ผู้ชมดูสภาพแทบไม่เคยผ่านการขนหนักมานะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนท่อมาให้ใบหนึ่งนะเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเสียงเล้าๆเลยนะแต่คันนี้ต้องแจ้งก่อนนะมีการ reflash กล่องมานะครับ มีควันดำเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เคยมีการยุ่งเกี่ยวกับห้องเครื่องนะอันนี้ขอกล้าการันตีนะครับมาดูสีกันหน่อยสีด้านข้างตำหนิตำหนิมีอะไรไม่เอ่ยล้อสวยๆลงครับนะไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเนาะโครงสร้างมาดูกันนะครับนะครับอีเป็นไงโอ้โหสวยๆเลยแล้วเราไม่ได้พูดปากเปล่าคุณผู้ชมนะครับผมมีเป็นเขาเรียกนี่ให้มีเป็นใบใบ cer นะครับใบ certificate จากบริษัทชั้นนำนะครับเพื่อรับประกันว่ารถของเราทุกคันนะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากรอใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับดู scuff plate ของเจ้า D-Max อันนี้กันว่าเครื่องเดิมไหมมีการแกะอะไรมาหรือเปล่าไปดูกันคุณผู้ชมสวยๆเลยคุณผู้ชมเคยใส่ฝาคาร์บอนมาไหมเนี่ยไม่เคยนะฝาคาร์บอนไม่เคยใส่นะครับแก้มสวยนะครับคานหน้า สวย นะสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับที่สำคัญ D-Max คุณผู้ชมครับเขาจะมี scuff plate อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเพจของทาง D-Max ของทาง Isuzu เนาะหมุดจะต้องเป็นแบบนี้นะหมุดต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นสีดำนะครับนะโลโก้ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับโอ้โหที่เปิดห้องนี้ที่ผมจะเคยแจ้งตลอดเลยนะว่าถ้าเกิดเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยมันจะมีรอยถลอกเยอะอันนี้แทบไม่มีเลยคุณผู้ชมครับจิกไปมีรอยเล็บอุ้ยคันนี้สวยคุณผู้ชมเราพอทราบประวัติคร่าวๆอยู่ก็คือเจ้าของเก่าคุณผู้ชมครับเขาค่อนข้างรักรถคันนี้มาก ซึ่งเราก็จัดให้เขาในราคาที่เขาพึงพอใจแล้วก็มาแบ่งปันคุณผู้ชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปด้านในกันครับมาดูกันว่าออปชั่นจะมีอะไรมาให้บ้างไปดูกันครับนี่ผมชอบรถยกสูงอย่างหนึ่งนะเขามีบันไดมีมือจับให้มันขึ้นลงสะดวกนะแล้วขึ้นลงให้ถูกวิธีผู้ชมครับเบาะจะได้ไม่เสียทรงแบบคันนี้เจ้าของเก่าดูแลคันนี้ดีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันไมล์เท่าไหร่แล้วก็จะสตาร์ทรถด้วย ว่าชึ่งเดียวติดไหมผู้ชมครับ โอเคชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชม ไมล์หกหมื่นครับ เซอร์ไพรส์นะไมล์หกหมื่นกิโลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันซิมีอะไรมาให้บ้างมาอันดับแรกเลยระบบปรับอากาศครับแอร์ต้องเย็น ระบบปรับอากาศแอร์ฉ่ำนะครับแอร์ออกครบทุกรูมาดูออปชั่นกันครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างเนาะอย่างที่ผมแจ้งข้างต้นไปครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่น กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ไมล์ศูนย์นะ รับประกันนะครับมีใบ cer ให้นะครับวัสดุเบาะผู้ชมครับจะมีความเป็นผ้าแล้วก็มีเป็นผ้ารูแบบนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะข้อดีของเบาะผ้าก็คือเขาจะระบายอากาศได้ดีพวงมาลัยของผมเนาะดีไซน์ของเขาครับจะเป็นดีไซน์สไตล์ของ Isuzu อยู่แล้วอะนะครับเป็นสามก้านแล้วมีแบ่งแยกด้านล่างตรงนี้เป็นสี่ก้านเนาะนะวัสดุเป็นหนัง นะครับหนังยูริเทนหนังยังคมอยู่เลยนะครับไม่มีอะไรต้องต้องเก็บเลยนะเนี่ยสวยระบบไฟติดหมดนะครับที่สำคัญ D-Max คันนี้ผู้ชมครับมีไฟเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยปรับไฟสูงอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันระบบ Entertainment ของเขานะครับจะได้ดีไซน์แบบนี้เลยผู้ชมครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับซึ่งผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะว่า Isuzu สมัยใหม่เนี่ยเขาให้ระบบ Entertainment มาครบขนาดนี้เลยเหรอนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Android Auto มีมาให้นะครับผม Apple CarPlay มีมาให้ Multi Link ต่างๆมีมาให้คือครบมากนะครับและส่วนถัดไปครับกล้องส่องถอยมีให้นะวิธีการเข้าเกียร์ถอยหลังของ D-Max ในนี้บางคันนะอาจจะต้องตบขวาสุดลงมาล่างนะเป็นเกียร์ R แต่ของนี้ครับจะมีกิ๊บล็อกอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ผู้ชมครับเห็นไหมจะเป็นกิ๊บล็อกนะเราเอานิ้วดันขึ้นครับแบบนี้นะครับแล้วก็ผลักไปที่ทางด้านบนซ้ายสุดนะครับจะไม่ใช่เกียร์หนึ่งนะจะเป็นเข้าเกียร์เข้าเกียร์ถอยครับเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเอาเข้าเข้าไปแบบนี้ นะครับอันนี้คือกล้องส่องถอยที่พักแขนผู้ชมครับ วัสดุเป็นพลาสติกความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือและกระจกเขานะมีกระจกไฟฟ้ามาให้ถึงสี่บานนะครับผมมองว่าครบผู้ชมครับคันนี้ก็คือ รถเทิร์นมาสภาพคือดีมากนะครับแต่ก็ติดอย่างเดียวเลยเป็นเกียร์กระปุกครับถ้าเกิดใครขับเป็นผมเชียร์คุ้มแน่นอนย้ายไปด้านหลังกันครับมานั่งด้านหลังกันนะมาดูความกว้างขวางของเจ้า D-Max คันนี้กันครับ โอ้โหคุณผู้ชม กระบะสมัยนี้มันกว้างขนาดนี้เลยเหรอนะครับ ไม่ได้นั่ง D-Max นาน สองกำปั้นเลยนะ หัวประมาณกำปั้นครึ่งวิกว้างคุณผู้ชมกว้างแอร์หลังไม่มีที่พักแขนตรงกลางมีมาให้วางแก้วสองตำแหน่งครบคุณผู้ชมตามใบกระบะนะครับติดเพลาขับเนาะ ต้องแบ่งขากับเพื่อนหน่อยต้องตกลงกันดีๆนะครับปรับหมอนรองคอขึ้นตำแหน่งหนึ่งโอเค เดินทางไกลได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันครับเรทผ่อนโปรโมชั่นครับที่ดีเจนมคาจัดให้คุณในวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกับ D-Max คันนี้ที่ผมนำมาเสนอเนี่ยครับราคาโปรครับเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นเนาะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับกับเรทผ่อนต่อเดือนนะครับเพียงแค่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตลอดสัญญานะครับอยู่ที่อันนี้อยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยนะครับถ้าเกิดวางดาวหน่อยดอกเบี้ยพิเศษครับมีให้แน่นอนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมมีบริการจะส่งรถให้ได้ทั่วไทยนะครับส่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับหากคุณสนใจเจ้า D-Max คันนี้ครับด้านล่างได้เลยครับ at sign ไปที่ วาย ที ดี เจน ครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ครับผมเจจาก RegentHome Car ครับและทีมงาน RegentHome Car ทุกท่านพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ